สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พาไปเที่ยวชมสวนพี่บี ที่ตำบลทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีค่ะ พี่บีเป็นผู้ใช้ชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์และก็ปุ๋ยหญิงเกษตร ใช้เป็นปีแรกค่ะ เนื่องจากว่าเจอปัญหาปีที่แล้วออกดอกมาเยอะ แต่ไม่ติดลูก สองก็คือใบไม่สวย พอมาเจอชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์ก็เลยทดลองใช้ดู เพิ่งจะฉีดพ่นไปได้สามครั้งค่ะ ครั้งที่เข้าไปนี่คือฉีดพ่นครั้งที่สี่ ตอนแรกก็ฉีดคู่หูเวิลด์แพลนท์หนึ่งซอง ไคโตซานหนึ่งขวด ต่อน้ำพันลิตร ฉีดไปได้สองครั้ง พอครั้งที่สามพี่บีบอกเอ๊ะ มันน่าจะสวยให้เร็วกว่านี้ ก็เลยใช้เวิลด์แพลนท์สองซอง ไคโตซานสองขวดน้ำพันลิตรค่ะ ฉีดพ่น ปรากฏว่าหลังจากนั้นเจ็ดวันนะคะ ใบมันเขียวดำเป็นมันแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ หลายคนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะถามว่า เอ๊ะ เขาใช้อะไรทำไมใบใหญ่ขึ้นใบสวยขึ้น เพราะที่เห็นเนี่ยคือมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นการทำสวนยุคใหม่นะคะ เราต้องเปิดตาเปิดหูเปิดใจ ดูสวนข้างๆ ดูสวนญาติพี่น้อง ดูสวนเพื่อน ว่าเขาใช้อะไรแล้วมันดี เราก็ใช้ตาม เราจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ให้เปลืองค่าปุ๋ยค่ายานะคะ วันนี้มีโอกาสได้ตามท่านอาจารย์ที่ปรึกษาท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์มาช่วยดูต้นไม้ ก็มาเจอต้นใบเหลืองนะคะ ท่านอาจารย์ก็แนะนำให้ตัดช่วงกลางต้นขึ้นไปถึงยอด แล้วก็ใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ผสมยาราฉีดพ่นลงดิน แล้วก็ฉีดต้นฉีดใบ ก็จะช่วยแก้ปัญหาใบเหลืองให้ใบเขียวขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูต้นให้ดีขึ้นค่ะ ดีกว่าตัดทิ้งค่ะ ดูแลรักษาใส่ยาให้เขาแล้วก็ฉีดพ่นให้ทีหน่อย จะดีกว่า แปลงนี้ก็จะเป็นพวงมณีนะคะ ที่ยังไม่ออกดอก พี่บีก็กะว่าจะใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ในการช่วยให้ออกดอกแล้วก็ติดลูก ใบดีทุกต้นเลยค่ะ นี่ขนาดว่าพ่นไปวันนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ แต่ใบเปลี่ยนแปลงเยอะมาก อย่ารอช้าค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ มาลองใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ลองดูค่ะ ช่วยทันได้จริงๆ ทั้งใบดอก แล้วก็การติดลูก แล้วก็ช่วยฟื้นฟูต้นป่วยต้นโทรมได้ดี เกษตรกรยุคใหม่ต้องทันสมัยนะคะ อย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆ หรืออะไรที่ดั้งเดิมที่เราเคยทำมา เราต้องเอามาผสมรวมกันค่ะ ดั้งเดิมแล้วก็ยุคใหม่ผสมผสานปรับใช้ในส่วนของเรา ก็จะได้ผลผลิตที่ดี เดือนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ ยี่สิบสี่ ชุดแถม สิบสอง ชุด ถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกท่านจะได้โบนัสคืนเป็นเงิน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท สมัครฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าสนใจสั่งซื้อก็โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ ฝากกดติดตามเพจเกษตรทำเงินยุคใหม่ กดติดตามช่อง YouTube เกษตรทำเงินยุคใหม่ ไว้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์และปุ๋ยหญิงเกษตร ราคาไม่แพง แต่คุณภาพรับรองว่าแรงโดนใจค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ